สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนแล้วก็ติดตามข่าวข่าวของดาราจีนนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ ท่านใดที่ติดตามข่าวของวันเปิดกล้องนะคะ ซีรีส์เรื่องพรห้าประการนะคะ ที่มีห้าคู่รักนะคะ ซึ่งเป็นผลงานของผู้จัดนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่บริหารนะคะ ระดับสูงของของเอเจนซี่หนึ่งนะคะ ก็คือคุณอี้เจิ้งนั่นเองนะคะ แล้วคุณอี้เจิ้งนั้นก็สร้างปรากฏการณ์อีกแล้วค่ะ มีการตะโกนด่านะคะ ดาราซึ่งซึ่งใครๆก็รู้ว่าใคร <laughs> ซึ่งคุณก็รู้ว่าใครนะคะ ประมาณว่าคนไม่มาก็ไปตายซะนะคะ ซึ่งใครๆก็รู้ว่าหมายถึงน้องจูฉุยตันนะคะ นางเอกที่น่ารักมากๆ แล้วก็นิสัยดีมากๆของวงการบันเทิงจีนอีกคนหนึ่งนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวหวานมีข่าวเบื้องลึกมาเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งนะคะในกรณีนี้ไม่ได้เกิดกับจูฉีตันคนเดียวนะคะ เคยเกิดกับเติ้งเหว่ยมาแล้ว <laughs> สำหรับอีเจิ้งนะคะ อีเจิ้งนี่เขาจริงๆมีคนอยากร่วมงานกับเขาเยอะนะ เพียงแต่ว่านิสัยบางอย่างของคุณอีเจิ้งเนี่ยค่อนข้างจะดราม่านะ บอกตามตรงนะคะ แล้วก็ใครที่แบบเหมือนกับขัดใจเขา เขาก็มักจะด่าออกสื่ออะไรประมาณนี้ แต่ว่าในกรณีนี้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าต้องเป็นจูฉีตันอยู่ไม่มาอยู่ก็ไปตาย ก็ไม่ได้พูดแบบนี้ แต่ว่าก็บอกว่าคนที่ไม่มาเล่นอะไรเงี้ยก็ไปตายซะนะคะณจุดนี้ก็ทำให้โอ้โหค่ะ มีการพูดคุยกันบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ อย่างรุนแรงแบบดุเดือดกันเยอะๆเลย ใครๆก็รู้นะคะว่าเขาหมายถึงใคร แต่ว่าด้วยความที่พอได้สตินะคะ พอได้สติแล้วอีเจิ้งค่ะ เขาก็ออกมาบอกว่า อ๋อ ไม่ไม่ไม่ คือภาษาจีนกลางเขาไม่เก่ง เขาก็เลยออกเสียงได้ไม่ไม่ดี มันก็เลยกลายเป็นความหมายแบบนั้น ก็คือใช้ประโยคได้ไม่สละสลวยอะไรประมาณนี้ ก็ขำของคุณอีเจิ้งอยู่เหมือนกันนะคะ เอาค่ะ นี้เรามาดูกันนะคะ ก็คือเรื่องนี้ไอ้พรห้าประการเนี่ย ตอนแรกก็มีรายชื่อของน้องจูฉุยตันนะคะ เป็นน้องนักแสดงที่เป็นนางเอกอยู่ด้วยในเรื่องนี้นะคะ เพียงแต่ว่าในวันที่แบบเออประกาศชื่อแล้วก็มีรายชื่อออกมาแล้วเนี่ย มันก็สร้างความไม่สบายใจนะคะ ให้กับน้องเขานะคะ คือจุดนี้ก็คือเหมือนกับว่าน้องจูฉุยตันเนี่ยก็เคยเหมือนกับคือคือเคยเล่นละครมาเยอะแล้ว แล้วก็เป็นถึงระดับนางเอกแล้วนะคะ แล้วก็ในการเจรจาเบื้องต้นนะคะ ที่ว่าจะมาเล่นในเรื่องนี้นะคะ ไอ้ Five Blessing เนี่ยค่ะ โดยที่มีคุณอี้เจิ้งเป็นผู้กำกับนะคะ แต่ว่าพอในวันเปิดกล้องถ่ายทำแล้วน้องจูก็ไม่มานะคะ เพราะว่าจริงๆได้ cancel ไปก่อนเรียบร้อยแล้วว่า ว่าไม่ไม่เล่นไม่แสดงเรื่องนี้แล้วหลังจากที่รู้รายชื่อทั้งหมดนะคะ คือน้องจูฉีตันเนี่ยเป็นนางเอกในหนึ่ง หนึ่งในห้าก็จริงแต่ว่าคู่หลักอ่ะไม่ใช่น้องเขาค่ะ คู่หลักจริงๆแล้วนางเอกนะคะ ที่เป็นคู่หลัก number one เลยของเรื่องก็คือคุณกูลี่นาจานะคะ สาวสวยของพวกเรานั่นเอง แต่ว่าในที่สุดแล้วนะคะ คุณกูลี่นาจานั้นถูกแทนที่ด้วยนะคะ น้อง ลู่อี้เสี่ยวค่ะ เพื่อนๆอาจจะแบบว่าเอ้ยงงคนไหนลู่อี้เสี่ยว ลู่อี้เสี่ยวนะคะก็คือหนึ่งในสะใภ้ตระกูลกงไงเพื่อนๆที่แบบในตอนท้ายเนาะตั้งท้องแล้วก็หนีออกมาจากตระกูลกงได้นะคะนั่นแหละค่ะก็คือน้องลู่อี้เสี่ยวนะคะได้มารับเป็นบทของนางเอกของตัวหลักนะคะแทนคุณกูลี่นาจาก็เลยทำให้นะคะน้องจูฉีตันนะคะซึ่งเป็นนางเอกมาก่อนแล้วหลายๆเรื่องมีประสบการณ์มามากกว่านะคะณจุดนี้ก็เลยรู้สึกไม่สบายใจค่ะที่ที่แบบน้องน้องลู่อี้เสี่ยวจะมาเป็นคือยังไงดีล่ะเหมือนกับรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะแล้วจริงๆแล้วควรจะให้น้องจูฉีตันขึ้นมาเหมือนกับเป็นเป็นนางเอก number one ถูกไหมโนหนึ่งโนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ดันเป็นแบบรุ่นน้องนะคะใหม่อะไรแบบนี้ก็เลยทำให้มันมี gap มันมีช่องว่างมันมีนั่นแหละเพื่อนๆคงเข้าใจใช่ไหมหวานไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรให้มัน soft ๆแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความอิจฉาริษยาอะไรไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันเป็นความมันเป็นความเหมือนกับความรู้สึกของของความไม่เหมาะสมอะว่าเออทำไมให้นางเอกโนหนึ่งเป็นเป็นลูกอี้เสี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ค่ะ ชาวเน็ตนะมาขยายความให้เองนะคะก็คือในสถานะนะคะในวงการบันเทิงของน้องลู่อี้เสี่ยวเนี่ยมันไม่ดีเท่ากับสถานะของของดาราท่านอื่นๆนะคะแม้กระทั่งน้องจูฉีตันเองนะจุดนี้คืออยู่ในอยู่ใน ใช้คำว่าระดับเหรอจะใช้คำว่าอะไรดีคือเอาเป็นว่าเขาอยู่ในฐานะคนดังที่ดังมากกว่าลู่อี้เสี่ยวเออเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็คือลู่อี้เสี่ยวไม่เหมาะที่จะเป็นโนหนึ่งเออเอาค่ะทีนี้ด้วยความที่แค่พูดคุยกันก็ไม่ได้มีการเซ็นสัญญาใดๆนะคะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ของน้องจูฉีตันค่ะที่จะบอกว่าเอ้ยไม่เล่นแล้วนะคะเรื่องนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้โอ้โหอีเจิ้งเกิดความรู้สึกแบบทำไมไม่เล่นทำไมไม่เล่นนะคะ คือตัวของอี้เจิ้งเนาะถ้าเรามองเข้าไปก็เหมือนเขามีความพลาวในความเป็นอี้เจิ้งของเขาไงคือถ้าใครมาเล่นให้เขาเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีกระแสแล้วก็ความนิยมก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะคือถ้าใครได้ร่วมงานกับอี้เจิ้งเพราะฉะนั้นแล้วก็มีความพูดนะคะประชดประชันน้องจูฉีตันไปประมาณว่าเนี่ยถ้าแบบว่าพลาดเรื่องนี้ไปนะเนี่ยความนิยมเนี่ยก็คงจะแบบคือคือไม่มีผลงานของจูฉีตันออกมาในเร็วๆนี้หลายๆเรื่องอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถจะแบบว่าเสื่อมชื่อเสียงไปได้นะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะก็เออคือเป็นความพลาวของอีเจิ้งนะจุดหนึ่งที่คิดว่าตัวเองก็แน่เหมือนกันประมาณนี้ค่ะก็เลยเหมือนกับว่าประกาศนะคะความเป็นดราม่าแบบนี้ออกมานะคะแต่ทีนี้กระแสมันก็ย้อนกลับเนาะประมาณว่าเหมือนมารังแก ศิลปินนะคะ ซึ่งตัวเองนั้นยังไม่ได้ไปเซ็นสัญญาด้วยเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธิ์นะคะของแต่ละคนที่จะมาเล่นไม่มาเล่นนะคะ <laughs> ทีนี้แล้วค่ะ ในจุดของดาราที่แบบว่าโอเคไม่มีปัญหาเลยนะคะ อย่างหวังชิงเย่อย่างเงี้ย คือเขาเป็นเด็กในสังกัดนะคะของหวนวี่อยู่แล้วของวี่เจิ้งอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ณจุดนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ได้รับคำชื่นชมจากวี่เจิ้งสุดๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมียอดแฟนคลับเพิ่มขึ้นมากนะคะสำหรับคุณหวังชิงเย่นะคะ ซึ่งพฤติกรรมของอี้เจิ้งในการทำในครั้งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเออได้รับคำเขาเรียกอะไรคำกระทืบคำทับถมจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตว่าโอ้ยใจแคบจริงๆนะคะสำหรับคุณอี้เจิ้งนะคะ ก็ยังมีดาราคนอื่นๆอีกจะไปจะไปกัดไปแขวะนะคะเออศิลปินท่านอื่นเขาทำไมนะคะทีนี้มันเกี่ยวกับคุณเติ้งเหวยอย่างไรนะคะ เราต้องย้อนกลับไปค่ะ เพราะว่ากรณีของน้องจูฉีตันนี้เป็นกรณีที่เป็นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแบบแบบที่มีการพูดคุยในชาวเน็ตเนี่ยเออดังเป็นกรณีที่สองนะคะ แต่จริงๆแล้วมันน่าจะเกิดขึ้น <laughs> มากกว่าสองกรณีแหละสำหรับการกระทำของอี้เจิ้งที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นข่าวมาตอนแรกเลยนะคะ คือชาวเน็ตเขาคุยกันเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของเติ้งเหวยค่ะ ก็ได้รับการติดต่อจากทางอี้เจิ้งเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็คือเติ้งเหวยนั้นยังยังคงมีบทเป็นพระรองอยู่เนาะเมื่อเมื่อนานมาแล้วนะคะ พักหนึ่งใหญ่ๆมาแล้ว แต่ว่าก็มีการพูดคุยกับทางอี้เจิ้งว่าเออมาเล่นเนาะมาเล่นสิ แต่ทีนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะ ก็ถูกทางเติ้งเหวยนะคะ ก็ปฏิเสธมานะคะ คือผู้ที่ดูแลเติ้งเหวยแล้วก็ศิลปินเองพอเขาดูบทแล้วอะไรแบบนี้คือมันรู้สึกว่าคือก็ไม่ได้มาเป็นแบบโนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังมีเรื่องอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเติ้งเหวยก็พิจารณาเลือกเรื่องอื่นไม่ได้เลือกเรื่องของอี้เจิ้งนะคะ ก็ตั้งแต่นั้นมาค่ะ โอ้โห อี้เจิ้งนะคะ ก็ดราม่านะคะ ดราม่าค่ะ มีโอกาสเมื่อไหร่เขาก็จะประชดประชันเติ้งเหวยนะคะ ทำให้เติ้งเหวยมีความเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เอ่อ เสื่อมเสียชื่อเสียงในในความจิกกัดละกัน เออ ใน ในเรื่องของความจิกกัดนะคะ ในที่สาธารณะเวลาที่ที่อี้เจิ้งมีโอกาสไปสัมภาษณ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ย เรียกได้ว่าอี้เจิ้งอ่ะเป็นเจ้าพ่อดราม่า เจ้าพ่อหรือเจ้าแม่ดี แต่เขาเป็นผู้ชายเนาะ เออ เขาเป็นแบบแนวดราม่าดราม่าเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะ ศิลปินสองคนนะคะ ที่มักจะโดนอี้เจิ้งเนี่ยประชดประชันอยู่บ่อยๆนะคะ รุ่นใหม่นี้ก็คือเติ้งเหวยแล้วก็จูฉีตันนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าเอ่ออี้เจิ้งเขามีความพลาวว่าเขาสามารถจะลงโทษนะคะ ด้วยคำพูดของเขาเนี่ยเวลาพูดถึงนักแสดงนะคะ ที่ที่แบบไม่มาร่วมงานกับเขาอะไรเงี้ยจะไปสร้างความ สร้าง <laughs> เขาเรียกอะไรดีสร้างสร้างความความเจ็บเจ็บแสบๆนะคะให้กับดาราเหล่านั้นนะคะก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะพอสำหรับคุณเติ้งเหว่ยนั้นนะคะรอดเรียบร้อยนะคะเพราะว่าอย่างเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นี่ก็โอ้โหไม่ต้องมีอีเจิ้งก็ได้ <laughs> ไม่ต้องมีอีเจิ้งก็ได้นะคะเติ้งเหว่ยก็เป็นละเออเป็นว่าวที่ติดลมบนไปได้นะคะส่วนน้องจูฉีตันนะคะเดี๋ยวเรื่องนะคะซีรีส์ที่ที่ได้ถ่ายทำเนี่ย on air ออกมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวน้องเขาก็ดังขึ้นมาเองนะคะส่วนเติ้งเหว่ยนั้นเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอีเจิ้งก็คงมาทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วค่ะส่วนสถานการณ์ปัจจุบันนะคะณตอนนี้ก็คือแต่ละคนก็มีงานเยอะอย่างน้องจูฉีตันนะคะก็ถ่ายทำอยู่อีกตั้งสองเรื่องนะคะก็มีมาต่อต่อคิวกันทั้งนั้นเลยแล้วน้องเขายังอยู่ในช่วงที่แบบว่ารับทั้งบทนางเอกโนหนึ่งแล้วก็รับทั้งบทนางรองนะคะก็เล่นเล่นได้หมดนะคะสำหรับน้องจูฉีตันค่ะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้สิ่งที่ชาวเน็ตนะคะเขาลุ้นกันก็คือลุ้นว่าให้น้องจูฉีตันนั้นโอ้โหค่ะได้รับความนิยมนะคะระเบิดระเบ้อขึ้นไปอย่างน้อยเท่ากับนะคะเติ้งเหว่ยนะคะซึ่งจะทำให้เป็นการตบหน้านะคะอีเจิ้งได้อย่างดีทีเดียวนะคะโอ้โหมีคนรอรอตบรอกระทืบซ้ำอีเจิ้งค่อนข้างเยอะนะคะแหมทำตัวได้น่าหมั่นไส้เนาะแต่จริงๆถ้าไม่มีอีเจิ้งก็ไม่มีสีสันเท่าไหร่ในวงการบันเทิงจีนนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้เนาะก็ทำให้เราได้รู้นะคะแล้วเพื่อนๆก็ต้องต้อง mark ไว้นิดนึงนะต่อไปเวลาที่มีมีการพูดถึงนะคะทั้งอย่างเติ้งเหว่ยกับจูฉีตันในทางที่ไม่ค่อยดีขึ้นมาเนี่ยพวกเราก็ต้องเหลือบนะคะเหลือบมองไปว่าเอ้ยมันเกี่ยวกันไหมเกี่ยวกับอีเจิ้งไหมนะคะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะก็รู้ไว้ใช่ว่าเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะในวงการบันเทิงจีนนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ